ขอกราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับนะฮะห่างหายกันไปหลายวันเลย นะฮะวันนี้มีทีเด็ดมาฝากพี่ FC กันนะครับนะฮะ วันนี้มีทีเด็ดมาฝากพี่ FC กันทุกวันนี้นะครับของหายากมากๆเลยครับนี่นะฮะ เนี่ยคัดสรรมาให้พี่ FC กันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะฮะนี่ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับนะฮะนี่มาชมองค์แรกกันเลยไพลีพินาศนะครับ พระไพลีพินาศนะฮะองค์นี้นะครับ นี่นะฮะเดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆคมๆเลยนะครับ นะฮะปี2485นะครับองค์นี้นะฮะ2485นะครับนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับนะฮะนี่น่ารักทีเดียวนะครับนี่ น่ารักทีเดียวนะครับเลี่ยมเอาไปเลี่ยมพลาสติกพร้อมเลยนะครับเอาไปเลี่ยมทองใช้ได้เลยนะครับ นะฮะนี่นะครับ ไม่ได้เจออีกแล้วนะครับพิมพ์นะฮะพระรุ่นนี้นะฮะนี่ พระไพลีพินาศนะครับเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะฮะ นี่ฮะเส้นสายคมๆเลยนะครับ นะฮะนี่พี่ๆท่านใดสนใจนะครับนะฮะสนใจ โทรมาสอบถามกันได้นะครับนะฮะโทรมาสอบถามราคากันได้นะครับนะฮะ นี่เจ้าของเดิมเลี่ยมมาเลยนะครับไม่ให้โดนมือนะฮะ นี่นะครับดูเส้นเสี้ยนนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับนี่เลยนะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับนะฮะเล็กกระทัดรัดนะครับ เล็กดีรถโตนะครับนี่นะฮะ สนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะแคปหน้าจอได้เลย นะครับนี่ ส่องกันจัดจะกันเลยนะครับนะฮะเห็นกันจัดจะเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับ นะฮะไม่มีหมกเม็ดนะครับนี่ นะฮะเดิมจริงๆนะครับเดิมจริงๆนะฮะนี่ เดิมจริงๆนะครับนานๆจะได้เห็นนะครับนานๆจะได้เจอนะครับนะฮะ นี่นะฮะน่ารักทีเดียวนะครับนี่ไม่เล็กนะครับองค์ไม่ใหญ่นะครับไม่ใช่ องค์ไม่ใหญ่นะครับ เท่าข้อนิ้วก้อยนะฮะ เล็กกระทัดรัดเลยนะครับนี่ น่าใช้ทีเดียวเลยนะครับนะฮะเอาไปเลี่ยมทองได้เลยนะครับนะฮะนี่ นะครับสนใจ แคปหน้าจอมาสอบถามกันได้นะครับนะฮะให้ไวนะครับนะฮะให้ไวนะครับ ให้ไวนะฮะ พระไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับนี่ ฮะดูรายละเอียดนะครับเส้นสายนะครับนี่ฮะ หลังนะครับนี่คมๆเลยนะครับหลังคมๆเลยนะครับนะฮะ กะว่าจะเก็บไว้ เลี่ยมทองใช้ท่าหน่อยองค์นี้ เลยเอามาแบ่งพี่ๆ FC กันดีกว่านะฮะ นี่นะครับมาดูชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับเป็นพ่อคงกุเก่านะครับอันนี้ประกันแท้ให้นะครับ นะฮะนี่มีเติมเนื้อตรงนี้นิดนึงนะฮะ นี่นะฮะเติมเนื้อ ตรงนี้นิดนึงนะฮะนี่นิดเดียวนะฮะนี่ นิดเดียวนะครับ นะฮะนี่น่าใช้ทีเดียวนะครับเป็นกูเก่านะฮะ นะครับเป็นกูเก่านะครับประกันแท้นะฮะนี่ประกันแท้ให้เลย นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะฮะน่ารักนะครับพระกำลังน่ารักนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่ น่ารักทีเดียวนะครับนะฮะสนใจนะครับนี่ฮะสนใจสอบถามได้นะครับนี่เห็นไหมครับน่ารักทีเดียวนะครับ นี่นะฮะประกันแท้นะครับนะฮะเป็นกูเก่านะครับเป็นกูเก่านะครับตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเป็นกูเก่านะครับ นะฮะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับแคปหน้าจอมาสอบถามได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆ FC ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะ ฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะฮะหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับ นะฮะนี่นะครับ จะได้มีกำลังใจหาของมาฝากพี่ๆ FC กันนะครับนะฮะนี่นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะแคปหน้าจอได้เลยน่ารักทีเดียวนะครับพระองค์นี้นะฮะ นี่นะครับมาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่นะครับต้นแบบช้างคู่นะครับอันนี้นะฮะ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะฮะต้นแบบช้างคู่นะครับนี่มาแบบเดิมๆเลยครับผิวเดิมๆเลยนะฮะ องค์นี้นะครับผิวเดิมๆเลยนะฮะ นี่ครับ ตีกล้องให้ดูนะครับนี่ เลยครับ เนื้อจะเป็นสำริดอยู่แล้วนะครับองค์นี้นะฮะจะเป็นเนื้อสำริดอยู่แล้วนะครับ จะว่าเป็นเนื้อสำริดก็ว่าได้นะครับนี่ดูก้นนะครับ นะฮะ เป็นพิมพ์มือรองนะครับองค์นี้นะเป็นพิมพ์มือรองนะครับนะฮะ เป็นพิมพ์มือรองนะครับนี่ ถ้าดูดีๆนะครับจะมีขี้เบ้าตามซอกนะฮะนี่ มีขี้เบ้าตามซอกนะครับ น่ารักทีเดียวเลยนะครับพระองค์นี้นะฮะน่ารักทีเดียวเลย นะครับ นี่นะฮะสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ แคปหน้าจอมาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับนะฮะ นี่นะฮะ น่ารักนะครับพระน่ารักทีเดียวนะครับ นะฮะ นี่นะครับ นี่ น่ารักนะครับพระกำลังน่ารักเลยนะครับองค์นี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะวันนี้มีมาฝากพี่ FC กัน3องค์นะฮะให้ไวหน่อยนะครับพี่ๆครับให้ไวหน่อยนะฮะพระชุดนี้รับประกันได้เลยว่าอยู่ได้ไม่นานนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับรอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับจะได้ติดต่อกันง่ายๆนะครับ นี่นะครับนี่นะฮะฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับพี่ FC นะฮะฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับเผื่อพี่ FC ที่ยังไม่มีเบอร์มีไลน์กันนะครับนี่นะฮะฝากแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆครับนะฮะ หนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับนี่ฮะติดต่อได้ทั้ง2เบอร์นะครับ หรือสแกน QR Code นะครับไวดีนะครับ นะ EP นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ